ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับมา
คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยนค่ะ
ถามว่าคิดก่อนหรือเปล่าคะ ดาราเวอร์นะต้องหัดไว้นะจะเป็นดาราแล้วนะคะ ดาราดาว TikTok นะคะอุ้ยแล้วทำแพนเค้กใส่
กระปุกแดงหนึ่งช้อน
กระปุกแดง 1 ช้อน กระปุกสีน้ำเงิน1ช้อน
แต่
แกนโนล่า3ช้อนโต๊ะ ไข่1ฟองนะคะอาเขียนเรียงความค่ะ <laughs> อยากจะบอกว่าอิ่มมากจนอยากจะร้องไห้นะคะ อิ่มทั้งวันไม่เคยอิ่มแบบนี้มาก่อน แนะนำวันไหนกินบุฟเฟ่อยากกินให้กินแบบนี้เลย จะกินอะไรไม่ลงเลยนะคะอู้ ขนลุกนะคะ ไปนะคะลูกค้าอ่ะ
เมวินบอกว่าไข่ขาวกินง่ายทั้งสองรสค่ะ
ใช่ค่ะ ไข่ขาวกินง่าย ไข่ดำก็กินง่ายจะลองไหมคะ ไข่หนอ รักเราเท่าชีวันคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่
ใครหนอ ใครกันให้เราขี่คอ คุณพ่อคุณแม่ ใครหนอ ใครกัน อะไรต่อวะ แจ้งข่าวอีกนะคะ แจ้งข่าวนะคะ จะมีไลฟ์สดขายของนะคะ กันเฉพาะวันเสาร์แล้วนะคะ ส่วนไลฟ์สดอื่นจะเป็นไลฟ์สดตอบคำถามลูกค้านะคะ ใครมีข้อสงสัยใดๆนะคะ ก็ให้รีบใส่กระดาษ A4 เอาไว้นะคะ แล้วมาถามม่อนลี่นะคะ วันที่ม่อนลี่ไลฟ์สดนะคะ แต่จะระบุวันไลฟ์สดไม่ได้นะคะเพราะว่าแล้วแต่อารมณ์ของกระเทยนะคะ ผีเข้าผีออก เรารอคุณทั้งวันเลยนะคะแต่คุณไม่มีไม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากนะคะที่มาชมกันวันนี้นะคะ